แมตช์นี้น่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะพาไปดูเกมระหว่าง Silkeborg พบ Fredericia สองทีมจากลีกเดนมาร์กที่กำลังมีผลงานต่างกันแบบชัดเจน เริ่มกันที่เจ้าบ้าน Silkeborg ทีมจากเดนิช ซูเปอร์ลีกา ฟอร์ม โดยรวมถือว่าใช้ได้ โดยเฉพาะเกมในบ้านที่พวกเขาเล่นไหลลื่น ครองบอลดี และมีแนวรุกที่จัดจ้านนำโดยเซบาสเตียน ยอร์เกนเซน และอเล็กซานเดอร์ลิน ที่มักทำเกมได้ดีเวลาเจอกับทีมระดับล่าง ฝั่งทีมเยือน Fredericia มาจากดิวิชั่น หนึ่ง เดนมาร์ก ซึ่งเป็นลีกรอง แม้จะมีนักเตะพลังหนุ่มหลายคน แต่ฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่ง โดยเฉพาะเกมเยือนที่เสียประตูบ่อย จุดแข็งของพวกเขาคือเกมโต้กลับเร็ว แต่จะพอหรือไม่กับการมาเยือนทีมระดับบนแบบนี้ ดังนั้นหากไม่มีอะไรผิดพลาด Silkeborg น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในบ้านได้ไม่ยากครับ แต่จะยิงขาดหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันอีกที เพราะฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ นี่คือบทวิเคราะห์จากเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ทีมที่คุณเชียร์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า